อยู่องค์นี้ยังไงอ่ะ เขาเล่นกันเหรอ ความหวังทำไมอ่ะ
ความหวัง หายาก
หายาก
อยู่อยู่ข้างล่างแกะออกมาครับ
คืออะไรอ่ะ
พระผงของขวัญ สิบสององค์
ไอ้อ่ะจริงเหรอ
จริง
สิบสององค์เลยเหรอแล้วเดี๋ยวจะไปเจอไอ้เจ๊ไปเจอ
แกะให้คุณพจน์ดูเลย
เดี๋ยวไปเจอไปเจอ จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับ มีรุ่นแรกบรรจุอยู่ข้างในอีก
ฮะ
คุณพจน์ลงเขย่าดูจะดังกิ๊ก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 
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
แล้วแกะออกมาแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ
รุ่นแรกสิบสององค์ครับผม
สิบสององค์เลยเหรอ
ครับสิบสองนาที
แปะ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 อยู่เหรอ
ครับสิบสองนาที
แท้ไหม
แท้ครับ
แท้จริงเหรอ
ครับผมมั่นใจครับ
เหรออ่ะอย่างนั้นเราแกะนะ
แกได้ครับ
แล้วถ้าเกิดไม่แท้ไม่โกรธกันนะ
ครับผม
อ่าโอเคความมั่นใจกับสิ่งที่ผมดูอาจจะไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะ
ครับผม
อ่ามาเลยแกะเลยโอ้โห
ไม่ธรรมดา
Amazing ไม่เคยเจอ
ผมก็ยังยังไม่มีใครเคยเห็นองค์นี้ครับผม
มีไหม
ยังครับผม
เหรอ
มีผมกับองค์พจน์นี่แหละคนแรก
ผมกับคุณพจน์นี่ปิดกระดาษมาด้วยเนี่ยกลัวคนอื่นเห็น
ตัวชำรุดครับผม
กลัวชำรุดมาสบายละ
เอาปะ
พจน์ท่าพระจันทร์เออสุดยอดอ๋อต้องให้ดีดออกมาด้วยโอ้โห มานี่ด้วยโอ้โห
ผมว่าหายากที่สุดแล้วของหลวงพ่อสดครับผม
เหรอแต่เดี๋ยวผมขอส่องใต้ฐานนะเพราะผมมองยังไม่เห็นนะพูดตรงๆเลย
ครับผม
นะ
ครับคุณพจน์ลองเขย่าดูจะมี
เขย่าอีกข้างในมีอีก
มีเหรียญรุ่นแรกครับผมอยู่ข้างใน
ไอ้ยะมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ผมเคยเขย่าอยู่แล้ว
มีแล้วรู้ได้ไงว่าข้างในมีเหรียญรุ่นแรกอ่ะ
เสียงมันดังกิ้งกิ้งครับ
เอาเสียงดังๆกิ้งๆแล้วข้างในมีเหรียญรุ่นแรกเรารู้ได้ไงเรามองไม่เห็นน่ะ
สันนิษฐานครับ
อ๋อโอเคการสันนิษฐาน
ครับผมแต่สิบสององค์นี้ เห็นในกับตาครับ
มา
น่าจะเก่า
เดี๋ยวผมขอส่องก่อนนะ
ครับผม
ถ้าไม่ใช่อย่าโกรธผมนะ
ครับ
นะอืม
ไม่ถ้าไม่ใช่ขอค่ารถนะแล้วคุณพจน์มาสองรอบแล้วรอบแรกเตี๋ยว รอบแรกกลับตัวเปล่า สามปีที่แล้ว
โอ้โห
อีกสามปีที่แล้วผมเอาสมเด็จมาองค์หนึ่ง
องค์เดียวด้วย
กลับตัวเปล่าครับ
กับตัวเปล่าครับนะฮะแล้ว
คุณพจน์ให้มาเนี่ย
โอ้โห
ตัวนี้คุณพจน์ก็ขอดูเอง
ไหนองค์ไหน
องค์นี้ครับ
ขอดูในในช่องทางไหนเนี่ย
ลายครับผม
ในในขอดูไลน์หน่อยดิขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เดี๋ยวเพื่อหยิบมาเพิ่มเพิ่มเติมอีกสักสององค์เราไม่เจอกันมาสามปีแล้วเนี่ย
สามปีแล้วครับ
สามปีแห่งความหลัง
ศึกษาวิทยายุทธมากับคุณพจน์
วิทยายุทธสุดยอดไปค้นคว้าเจอพระ
เอาง่ายๆผมดู
ดาวล้อมเดือน
ผมดูไลฟ์คุณพจน์ทุกไลฟ์อ่ะ
ดูทุกไลฟ์เลย
ดูแม้กระทั่งเจาะเจาะดูอัน
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำโอ้โห
แรก ยอดวิวพุ่งเลยนะห้าหกแสนเนี่ย
จริงเหรอ ยอดวิวเหรอ
ยอดวิวใน เจาะดูครับผม
สุดยอดเลยอ่ะ มาแล้วพี่ๆ
ขอโทษ
ครับผม สุดยอดที่สุดในโลกเลย
ลูกก็เยอะคุณพจน์ไม่ได้ดูก็มีอยู่ข้างล่าง
ใช่ถูกต้องเลย มีหน้าเดี๋ยวพี่มั่นใจมากเลย
ครับ ลูกจะได้เรียนหนังสือไม่ได้เรียนเพราะองค์นี้นะครับจะช่วย
เนาะ ถ้าถ้าไม่ได้นี่ไม่ได้เรียนหนังสือเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วเป็นอะไรทำไมไม่ได้เรียนหนังสือ
อ่าขอ ขอขอทางหนะครับ
ไม่มีตังค์ครับผม
ทำไมอ่ะค่าเทอมเทอมละล้านแปดเลยเหรอ
แพงครับผมค่าเทอม
ค่าเทอมทำไมแพงอ่ะ
เรียน เรียนมหาลัยครับผม
เหรอ
ครับ
เอ๊ะปกติลูกผมเข้ามหาลัยก็เดือนเทอมถึงหมื่นกว่าบาทเองนะ ไม่แพงมากนะ
หลายอย่างครับผม
อืม อ่ะมาเดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อย
ครับ
เดี๋ยวผมต้องส่องแล้วสิ
ครับเยาได้ก็ได้ครับผม
เขย่าก็รู้เหรอ
เพราะว่ามีเหรียญอยู่ข้างในเหรียญมันดัง
มันจะไม่รู้อะสิเนี่ย ดูสิเนี่ย เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆ
ผมก็ยังไม่เคยเห็นครับผม
แต่เดี๋ยวต้องส่องดูพระก่อนเป็นไง เป็นดาวล้อมเดือนเลยเห็นไหม เห็นป่ะ
เดี๋ยวผมมั่นใจว่าสิบสองราศีครับผม
สิบสองราศีแต่มีสิบเจ็ดองค์
มีสิบสองนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสององค์สิบสองราศี
ครับ
จะเกี่ยวกับวัดปากน้ำไหมเนี่ยมา ขออนุญาตเดี๋ยวตั้งขึ้นมาก่อน
ครับ
เอ้ยโอ้โหโอ้โห
หนักมาก
ข้างในมีทองคำหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะเป็นเหรียญทองคำครับผมอยู่ข้างใน
โอ้เป็นผม เหรียญทองคำมาแล้ว ข้างในน่าจะเป็นเหรียญทองคำ แกะก่อนไหม เผื่อข้างในจะมี
ผมผมก็อยากแกะอยู่ครับแต่กลัวเสียของครับผม
อ๋อเดี๋ยวผมขอส่องพระก่อนแล้วกันนะ
ฝากครับ ครับ
คุณลุงขำ
มารอบสองเลยไปฝึกวิทยุมา
คุณ คุณ
หนัก
คุณลุงขำคุณลุงขำไหนไปรอบๆหน่อยดิคุณลุงขำแล้วเนี่ย คุณลุงบอกโอ้โห คุณลุงบอก มาเดี๋ยวผมให้พี่ๆเขาช่วยตัดสินด้วยได้ไหม
ครับผม
ได้นะได้นะแล้ววันนี้ลูกมาด้วยไหม
ไม่มาครับ
เหรอ
ลูกก็ฝากความหวังไว้
ป้า
ลูกดู TikTok อยู่ปะ
ดูครับ
ดูปะ
ลูกสองคนลูกสาว
เหรอ
เออเดี๋ยว เออหมุนหมุนรอบได้แค่นี้นะครับพอดีมีคนส่งซิกมาครับ
เรียนหนังสือทั้งสอง
อะไรนะ
เรียนหนังสือทั้งสองคนเลยลูกสาว
อ่าเขาส่งซิกมา
ส่งสิ คุณอา จะได้ไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น น่าจะยังไม่ค่อยนิยมนะเนี่ย
เอา มาจับอีกแล้วผม
อืม คุณอาน่าจะยังไม่นิยมหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ยังไม่ได้อ่ะเขาพระยัดเข้าไปในปูนเลยเนี่ย
อาคารสองมีสมาชิกลงทะเบียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คิวค่ะ หรือสมาชิกรอคิวอาคารสอง สามสิบสี่ คิวค่ะ
อืม ใช่ เขย่าแล้วกิ๊กกิ๊กด้วย
ครับ
โอ้โห
ก็พลิกไปพลิกมาครับ
โอ้โหดังจริงนะ
มีครับผม มีพระอยู่ใน
เอาอย่างนี้นะคุณอานะ เราพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะ
ครับ
ตอนนี้อ่าไหนซูมนะซูมหน่อย ซูม ตอนนี้มีพระวัดปากน้ำฝังอยู่ตรงนี้นะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ
ครับ
แต่ว่าจากที่ผมดูเนี่ย จากที่ผมดูเนี่ย ผมว่าพระเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นหลังนะอันนี้อันนี้ความคิดผมก่อนนะ แต่เรื่องของพระข้างในอ่ะ ผมอ่ะยังไม่รู้ ว่าข้างในอ่ะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น <coughs> เป็นอะไรที่หนักๆแล้วก็มีเขย่าดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยนะ
ครับ
แต่พี่เขาสันนิษฐานว่าเป็นอะไรนะ
พระเหรียญรุ่นแรก
พระเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองคำ พระเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองคำมันถึงมันถึงหนักใช่ป่ะ
ไม่ต้องทำก็เงินนี่แหละครับผมคิดว่า
อะ เป็นใบทองคำก็เงินแต่มีหลายเหรียญด้วยใช่ไหมข้างในอ่ะ
ไม่รู้ครับตรงนี้แต่ได้ยินว่ามีมีเหรียญอยู่ข้างใน
อ่าฮะ
ฝาก
อ่ะโอเคเอาอย่างนี้มาเอาอย่างนี้มาคุณอา เอาอย่างนี้ตอนเนี้ย ตอนนี้นะตอนนี้นะ เอ่อขยายหน่อยขยายหน่อย ตอนนี้นะ คุณอาลองเอาไปแกะดูก่อนก็ได้ เนาะเพราะว่าตอนนี้
ไม่แกะครับผม
ไม่แกะเหรอ
เอาไปบูชาแบบนี้
อ๋อไว้บูชาอย่างนี้ใช่ป่ะ เพราะเดี๋ยวอ้าวแล้วข้างในเผื่อมีเหรียญรุ่นแรก
ไม่เป็นไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ก็ไม่เป็นไรอะนะ นะ เอามา
อย่าลืมกดติดตามกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญนะครับ
โอเคได้เลย มามามา อาจารย์มาอย่างนั้นเราเอายังไงดีเราเอา ก็เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้ที่ผมดูโดยรอบเนี่ยเป็นสิบสองราศีอย่างที่คุณอาบอกเนี่ย
ครับ
ผมเองก็เข้าใจนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมเองดูเนี่ยอันนี้น่าจะยังไม่ได้นะ อืม นะ
ใช่
นะเดี๋ยวคุณอาลองค่อยๆไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดจะแกะใช่ป่ะ ก็ค่อย
ผมไม่แกะ
ไม่แกะนะเนาะแต่ข้างในมีเหรียญทองคำนะ
<laughs> เหรียญอะไรก็ไม่แกะครับผม
ใช่ป่ะเหรียญอะไรก็ไม่แกะเราไม่อยากรู้อะนะเราไว้บูชาใช่ป่ะ
ครับ
นะโอเค ได้เลยเอาลองไปเอ็กซเรย์ได้ไหมนี่มีคนแนะนำบอกว่าลองไปเอ็กซเรย์ดีไหม
อันนี้ก็แล้วแต่คุณพจน์นะครับ
เดี๋ยวนี่เขาบอกไปเอ็กซเรย์ไงเผื่อเขาจะเห็นของข้างในไงดีป่ะ ดีไหม ก็ดีเหมือนกันนะแต่ผมไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์ดิผมมีเครื่องเอ็กซเรย์พระสมเด็จอะ
ได้ครับ
องค์นี้องค์ใหญ่เกินอะ
โอ้มาจากห้องหนักมากเลยผม
หนักป่ะ ตอนนี้พักที่ไหนอะพัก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 อยู่ที่ไหนอะ
แท็กซี่แท็กซี่อยู่ไกลด้วยครับ พระรามสามครับ
โอ้โหไกลมากเลยเนี่ย นี่น่าจะเดินทางมานานเหมือนกันนะ ประมาณสักสามสามหกชั่วโมงอะไรเงี้ยนะ
ประมาณสี่ชั่วโมง
โอ้โหพระรามสามสี่ชั่วโมงเลยเนี่ย
ไปกลับ ไปกลับครับ
พระรามสามสี่ชั่วโมงนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ย
ไปกลับ รถติดด้วย
คุณแอม เอาจักรยานมาหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ป่ะ
มาแท็กซี่ครับผม
มาแท็กซี่ใช่ป่ะ แท็กซี่พามาสี่ชั่วโมงเลย
ยังมีองค์อื่นให้คุณพจน์ดูเลยครับผม หาประวัติไม่เจอ
เหรอมีไหมมีไหม
มีมาด้วยกันนี่แหละครับผมมามาจากที่เดียวกัน
เหรอ
พระสององค์
เราอยากให้ดูเพิ่มไหม
อยากให้ดูครับผม
วันนี้สบายผมอะผมไม่อยากจะบอกว่าชิวๆผมอะ ผมดูพระแบบชิวๆพี่ดูเดี๋ยววันนี้ผมไม่มีแบบมือไม้พันละวันเลยเห็นป่ะไม่มีเลยเห็นป่ะ แบบ ชิลมากอะผมบอกได้เลยว่าสบายผม
คุณพจน์ดูสององค์นี้ให้ครับ
แล้วเดี๋ยวขากลับเราจะต้องเดินทางกี่ชั่วโมงครับเนี่ยกว่าจะถึงบ้านเนี่ย
น่าจะสองชั่วโมง
น่าจะสองสามชั่วโมงนะ สองสองชั่วโมง แล้วแท็กซี่รออยู่ป่ะ
ไม่รอครับผม
อ๋อเราก็เราก็เรียกคันใหม่ไปใช่ป่ะ เนาะแต่ว่าเดี๋ยว เอาอย่างนี้นะ เราเดี๋ยวเราจะสรุปนะ
ครับ
สรุปว่ายังไงดี สรุปว่าคือพระเนี่ยจากที่เมื่อกี้ผมส่องเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยโอนะ
ครับ
พี่ความคิดเห็นว่ายังไงบ้างอะ
ก็แล้วแต่คุณพจน์นะครับผม
โอ้ผมว่าเกรงใจพี่นั่นแหละแต่เรื่องพี่จะแกะหรือไม่แกะอันนั้นก็พี่พิจารณาเอาแต่ว่าไม่แกะนะเพราะว่าอยู่ข้างในนะเราก็ตั้งไหว้ไปงั้นน่ะ
ไม่น่าจะแก่ ครับ
เนาะ ถ้ารู้ว่าแกะออกมาเจอเป็นพระทองคำจะแกะไหม สมมตินะสมมติสมมติสมมติถ้าถ้ารู้ว่าว่าแบบ ว่าเป็นพระทองคำ
ตราบใดที่ไม่รู้ก็ไม่แก่ครับผม
โอเคเข้าใจละ
ก็แก่แล้ว
ตราบใดที่ไม่รู้เราก็จะไม่แกะถูกไหมแต่ถ้าเกิดเรารู้เราก็จะแกะถูกปะ
ครับ
เนาะแต่สรุปแล้วถ้าไม่แกะเราก็จะไม่รู้นะ
ก็ไม่กล้าแก่ครับผม
ใช่
เพราะมาสภาพแบบนี้ก็ปล่อย
อืมอันนี้เป็นเหตุเป็นผลที่ดีอย่างนั้นพี่ชายอันนี้นะ ลองดูแต่ว่าพระเนี่ยผมว่าไม่ใช่
นะ
ผมว่าไม่ใช่ นะ เนาะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดพี่จะแกะหรือว่าอะไรแล้วข้างในออกมาเป็นยังไงก็ตามนั้น เนาะอีกทีหนึ่งแต่ว่าพระเนี่ย หนักมากเลยนะเนาะหนักจริงๆอันนี้หนักจริงๆโอ้โหไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยอึ๊บมาอย่างนั้นกราบขอบพระคุณพี่ชายนะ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 พี่ชายขอบพระคุณมากเนาะ
ขอค่ารถหน่อยได้ไหมครับผม
ขอค่ารถเหรอ
มาสองเที่ยวแล้ว
พี่ชาย มาสองเที่ยวแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหมาสองเที่ยวแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ครับดูทุกคลิปเหรอครับ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะ ยกมาก็หนักด้วย มาเลยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะช่วยค่ารถพี่เขาด้วยนะครับนะผมช่วยออกครึ่งหนึ่งได้ไหมพี่
ได้ครับผม
ได้นะช่วยออกครึ่งหนึ่งนะอ่ะเอาค่าแท็กซี่ไป พี่ชายเอามา พี่ชายผมฝาก ผมช่วยค่ารถสักส่วนหนึ่งนะสักสามร้อยนะพี่ชายนะ
โอ้ขอบคุณครับ
นะ บอกแท็กซี่อย่าไปอ้อมไกลนะขึ้นทางด่วนตรงนี้นะ
ครับผม
ปกติไปพระรามสามผมไปสี่สิบห้านาทีเองนะพี่นะ
ครับ
นะพี่มาตั้งสี่ชั่วโมง